ค่ะกระเมืองเขาฮ้องว่าจะคอยนะจ๊ะ
นี่เลยดอกดิน เอามาช่องภาพผู้วิหมูควายกุเดกูแกสวัสดีนะคะแอปปอค่ะก็วันนี้นะคะแอปปอเนี่ยจะพามาทำกับข้าวอีกครั้งกลับมาทำกับข้าวนะคะโดยมีผู้ช่วยผู้ช่วยคือน้องติ๋มคนงามเพิ่มเติมคือ
ดำ
<laughs> อะไรของเธอเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะไปทำกับข้าวนะคะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยก็จะไปเก็บวัตถุดิบก่อนไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ
โอ้ยจะเคยวะ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ค่ะอันนี้นะคะก็เขาเรียกว่า มะเขือนะคะกระเมืองเขาฮ้องเขาฮ้องว่ามะเขือแจ้นะเจ้า
มะเขือ มะเขือแจ้ เดี๋ยวจะเก็บมาก่อนนะคะนี่
นี่นะ แกนแกนมันจะมองอีเนาะมันจะคล้ายๆมะเขือเปราะนั่นแหละแต่แกนมันจะน้อยเหรอน้อย
จีไม่มีตะไคร้วะอุ้ยตะไคร้วะเยอะมาเลย
มาเอาเอาตะไคร้อ่ะ
อ่ะเอาเอาเอานี่เอาตะไคร้เอาตะไคร้เดี๋ยวให้น้องติ๋มนะคะ
อันนี้ อันนี้นะคะเขาเรียกว่า ตะไคร้นะคะกระเมืองเขาฮ้องว่าจะคอยนะเจ้า
ใครจะใคร
ได้มาแล้วทุกคน
โชว์ครับโชว์
นี่หัวใหญ่ด้วยตัดไปมันกว้าง
นี่เรียบร้อยนะคะ น้องติ๋มเราก็ได้ตะไคร้มาแล้ว ว้าวแล้วก็นี่วัตถุดิบวัตถุดิบ
หอมด้วย
ไปไปเอาใบขิงกันต่อค่ะ
ใบขิง ใบขิงแล้วไม่ใช่ใบขมิ้นเหรอเออใบขิง
อันนี้เป็นวอ
แม่นแล้วเบิ่งแน่
อันนี้นะคะใบขิง ใบน้อยๆเลย นี่
สนใจบักคัก
หอมเนาะ
แม่น
ไปละ แอบไปละ นี่ได้มาแล้ว นี่ค่ะคะดอกดิน
น้ำรอง
ดอกดินเอามาลวกน้ำร้อนนะคะ เป็นสูตรของพี่หลองหรือป้านั่นเองก็วันนี้นะคะแอปปอจะทำสองเมนูด้วยกันนะคะเมนูแรกเนี่ยคือเมนูยำดอกดิน นี่เลยดอกดิน และเมนูที่สองนะคะ จะทำ น้ำพริกเห็ดลมค่ะนี่อันนี้ที่พวกเราไปเก็บมาเนาะข้างทาง
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบในการทำยำดอกดินนะคะก็นี่เลยอันนี้คือเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะแอปปอได้ทำการหั่นหั่นซอยๆไว้เรียบร้อยก็จะมีหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือแจ้แล้วก็มีใบขิงอยู่ด้วยนะคะใบขิงอ่อนค่ะ แล้วก็นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งนะคะคั่วกับกระเทียมที่ตำแล้วนี่นะคะน้ำปลาร้าต้มสุกนี่เลย ก็นี่จะเป็นวัตถุดิบในการทำยำดอกดินนะคะเดี๋ยวมาดูฝั่งน้องติ๋มบ้างทำอะไรเอ่ย
วันนี้นะคะน้องติ๋มก็จะมาทำ ตำน้ำพริกเห็ดลมค่ะทุกคน วัตถุดิบนะคะที่จะใช้นะคะก็จะมีเห็ดลมมีพริกแต้ มี กระเทียมนะคะแล้วก็มีหอมแดงค่ะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะทุกคน
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำกันไป
ไปกันเลย
นี่นะคะใส่วัตถุดิบลงไปที่ซอยไว้ ใส่ไปเลย น้ำปลาร้าสองช้อน แล้วก็ปรุง ผงนัวนิดหน่อย คนค่ะโอ้โหแซ่บหลายแซ่บหลาย เรียบร้อยค่ะ ยำดอกดินนะคะ ก็เพิ่มปลาร้าเพิ่มความเค็มตามใจชอบเลยนะคะถ้าใครชอบแบบไหน นี่ เสร็จไปอีกหนึ่งเมนู ต่อไปเมนูน้องติ๋ม ค่ะก็ต่อไปนะคะจะมาดูน้องติ๋ม
ค่ะอันดับแรกนะคะใส่เห็ดลงไปค่ะทุกคน
ใส่เห็ดลงไปโอ้ นี่เลย ทำการตำแล้วนะคะตอนนี้ อือหืออยากกินแล้วค่ะอยากกินแล้วน้องติ๋มเนาะ
อยากกินมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้หิวข้าวมาก
นี่มาดูน้องติ๋มตำเห็ดลม
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะตักไปทิ้งไว้ตรงกะละมังนะคะทุกคน พริกแต้นะคะมีกระเทียม มีหอมแดง นะคะเราก็จะตำตำตำให้เข้ากัน
ค่ะก็หลังจากที่ติ๋มได้ทำการตำทุกอย่างแล้วก็มาทำอะไรอีกคะ
พอคั่วหอมแดงค่ะทุกคน
อืมพร้อมค่ะพร้อม
พร้อม เทหอมแดงลงไปนะคะ และการคั่วหอมแดงนะคะทุกคนเราจะคั่วให้เหลืองแล้วก็ให้หอมนะคะทุกคน
จริงๆอีหนู ไปละไปละไปละ
เจ้าคุณแม่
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 รับบทเป็นเจ้าคุณแม่นะคะ
เจ้าคุณแม่มาคุมลูกทำไมคะ
เดี๋ยวจะเอาเห็ดลงไปในกระทะนะคะ
จะทุกคนดีดี
แล้วก็ใส่อะไรนะน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะทุกคน โอ้โห เนื้อเน้นๆ เนื้อปลาร้าเน้นๆ
หอม หอมหิวหิวมากหิวมาก
ใส่น้ำเล็กน้อยนะทุกคน ใส่ผงชูรสเล็กน้อยนะคะทุกคน เลยค่ะ เลย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตักแล้วก็ตักใส่ถ้วยค่ะทุกคน
โอ้ยน่ากินมากเลย ว้าว
นี่ค่ะทุกคน
อ่ะยิ้มอีกหนึ่ง step ยิ้มกระชากใจเออนี่นะคะเดี๋ยวจะทอดปลาแดดเดียวกิน นี่นะคะปลาแดดเดียวลงไปทอดเรียบร้อยเดี๋ยวรอสุกนะคะ โอ้สีเหลืองกรอบน่าทานมากค่ะ เกือบได้ที่แล้วนะคะปลาก็สุกแล้วอุ้ยน่ากินมาก ว้าว อืม หอม หิวแล้วเนี่ย ปลาก็เสร็จแล้วยำเห็ดยำดอกดิน อันนี้คือ
ต้มน้ำพริกเห็ดหอมค่ะ
สุดท้ายนะคะปลา แดดเดียวทอดนี่
แดดเดียวค่ะ
มากินกันค่ะ
อร่อยมาก
เห็ดเห็ดเอ๊ะน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกเห็ดนะคะดูสิคำโตโตคำโตโต
นี่ เรา
อื
จะ เราจะชิม
ม อร่อยมาก อ่ะเป็นไงเป็นไง อืม
อร่อยมากค่ะทุกคน อร่อยจริง
ใช่อร่อยมากๆเลย
ๆอร่อยจริง
อันนี้ก็จะมาชิมยำ อือหือ อืม
จะไม่ได้ขายมาเลย
อร่อย
อืม
กินปลาสลิดเอ้ยกินปลาแดดเดียวนะคะ
มาไปเล็กมาเลยเด็กไปกายจะคุณน้องแล้ว หาแล้ว
ยายบอกว่าอร่อยมากๆเลยฝีมือพวกเรานะคะสองคนเนาะจุ๋มเนาะ ก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ
嗯，没这这里，
โอ้ยอ่ะ
这个那哪没？没得嘞，你我可能那三盘呢？那这这没有了。那那有，嗯，那这里会的呀，没有，那这点了家里我点个搞个这样的。你说我说你，你说你干嘛做呀？
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแอปเปิลก็กินอิ่มเรียบร้อย อิ่มมากๆเลย อร่อยมาก เป็นอะไรที่แบบอย่างนี้เลย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอร์ปอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ